สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอ้เช่นเดิมนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นประจำทุกๆวันค่ะ ที่อาจารย์จะมาวิเคราะห์ดาวเด่นให้ทุกท่านได้รับชม แล้วก็ได้รับฟังและสามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะคะ ก็สัปดาห์นี้จะมาพบกับอาจารย์แอ้ตลอดทั้ง ห้า วันนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์เรางดออนแอร์นะคะ ก็สัปดาห์หน้าก็จะเป็นของอาจารย์ท่านอื่นนะคะ จะหมุนเวียนกันแบบนี้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดค่ะ เราก็จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการออกรายการนะคะ ท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์อย่างที่อาจารย์แจ้งไปค่ะ แอด ไอ ดี ไลน์ตามข้างล่างนี้นะคะ แอดโหราพารวยแปดแปดนะคะ ก็แจ้งกับทีมงานว่าต้องการเข้าร่วมกลุ่ม มีกฎกลุ่มอยู่ สาม ข้อแค่นั้นเอง ไม่มีการเก็บเรียกค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทำไมอาจารย์จะต้องมีกฎกลุ่มแบบนี้ สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้มีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีกับอาจารย์ แล้วก็คิดไม่ดีกับอาจารย์นะคะ มาสร้างความปั่นป่วน สร้างความเดือดร้อน อาจารย์เลยจะต้องมีกฎ ที่เป็นกฎกลุ่มขึ้นมา แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคุณพี่เลยค่ะ ถ้าคุณพี่มองว่ากฎนี้มันไม่ได้ทำให้คุณพี่ลำบาก ก็สามารถเข้าได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ลองดูนะคะ ดาวเด่น หก ดวงของอาจารย์แอ้ได้นำมาจากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์นะคะ ท่านเป็นเจ้าของสถาบันของเรานะคะ ท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงนะคะ แล้วก็เราก็ยังให้แบบนี้ไปในทุกๆวัน แล้วก็ในห้องก็จะมีการจับวิเคราะห์เป็นช่วงเวลาให้ด้วย แม้กระทั่งของอาจารย์ท่านอื่นนะคะ ท่านใดที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์ท่านอื่นก็สามารถติดตามชมได้เช่นกัน พรุ่งนี้แล้วนะคะ เป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่าน นะคะ ที่ติดตามคลิปประจำวันของวันพรุ่งนี้ แม้กระทั่งรายการฮานอยพารวยนะคะ ก็สามารถกดย้อนคลิปกลับไปดูได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่า โหราพารวยนะคะ เป็นของประจำวันที่ สิบหก มิถุนา อาจารย์ก็จะเป็นเป็นดาวเด่น หก ดวงของอาจารย์สามารถใช้ได้ตลอดทั้งวันเช่นกันนะคะ เดี๋ยวท่านใดที่ไปเปิดคลิปดูแล้วจะหาว่า อ้าวอาจารย์แล้วคลิปของวันนี้ไม่มีเหรอ ฮานอยพารวยนะคะ ก็ย้อนคลิปนะคะ ไปพิมพ์คำว่าโหราพารวยประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ จะเป็นดาวเด่นสามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึก ไม่ว่าจะเป็นของสลากกินแบ่งรัฐบาลออมสิน ธกส อะไรที่คุณพี่ถนัด หรือแม้กระทั่งช่วงเย็นนะคะ ของเป็นเพื่อนของประเทศเพื่อนบ้านก็สามารถใช้ดาวเด่นอันนั้นได้ทั้งวันเช่นกันนะคะ อันนี้อาจารย์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้เนาะ ก็เดี๋ยวเผื่อท่านใดเปิดมา บางท่านไม่ได้ฟังที่อาจารย์พูดหรอกเลื่อนเลยค่ะเลื่อนปื๊ดไปดูตัวเลข อย่างนี้ก็มีแล้วก็มาพิมพ์คอมเมนต์ว่าอาจารย์ทำไมไม่ให้นะคะคุณพี่ช่วยฟังเสียงอาจารย์อาจจะไม่ได้ไพเราะเพราะหูอะไรมากก็ฟังที่อาจารย์พูดนิดนึงค่ะแล้วก็อยากจะให้ติดตามกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆที่มอบให้อาจารย์เสมอมาไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ส่วนตัวนะคะแล้วก็ทางไลน์กลุ่มหรือพิมพ์คอมเมนต์นะคะท่านใดที่ทักหาอาจารย์แล้ว อาจารย์ยังไม่ตอบไลน์เลยทันทีรบกวนทักซ้ำๆนะคะเพราะไลน์ประจำวันของอาจารย์เด้งเยอะมากค่ะแล้วก็อาจารย์ทำอาชีพอย่างอื่นอีกด้วยนะคะซึ่งบางบางบางวันเนี่ยอาจารย์ติดลูกค้าด้วยนะคะไม่สามารถตอบได้เลยทันทีแต่ถ้าอาจารย์เห็นข้อความแล้วอาจารย์จะรีบตอบนะคะก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะถ้าถ้าอาจารย์เอ่อตอบช้านะคะอันนั้นนี่มันมันคือเวลามันไม่ได้จริงๆนะคะก็กราบขออภัยมาณที่นี้จริงๆค่ะ แล้วก็ดาวเด่นหกดวงเช่นเดิมนะคะ สามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้วันนี้เรามาเริ่มกันที่ดวงแรกนะคะคือดาวสองค่ะหรือดาวจันทร์นะคะอยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่เก้ามีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปู่เอกค่ะดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวสามหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งราชาโชค และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่สามมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งเทวีโชคเกาะอยู่นวางลูกที่สี่ มีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวหกหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทวีโชคและยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือนและยังได้จุลจักรนะคะเกาะอยู่นวางลูกที่หกมีดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปู่เอกเช่นกันค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวแปดค่ะหรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่ห้ามีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะ อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์ก็อยู่นวางลูกที่แปดมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปู่เอกเช่นกันค่ะ แล้วก็วันนี้อาจารย์ขออนุญาตวิเคราะห์ ที่อาจารย์ชอบมาตัวเดียวให้ทุกท่านได้รับฟังและรับชมนะคะคือดาวห้าค่ะสามารถนำไปจับวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ท่านใดที่อยากจะได้แนวทางเหมือนเดิมที่อาจารย์เคยทำให้นะคะจับคู่สองคู่สามไว้ให้ก็สามารถแอดไลน์ตามที่อาจารย์แจ้งนะคะแอดโหราพารวยแปดแปดเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe กดอะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคจับเลขไหนปังเลขนั้นแล้วก็มีความสุขเพิ่มพลังบวกให้ตัวเองตัดพลังลบในตัวเองออกไปนะคะแล้วก็ท่านใดที่กำลังท้อ หรือหมดสิ้นหวังกำลังใจอะไรก็แล้วแต่อาจารย์ขอมอบกำลังใจเล็กๆตรงนี้นะคะ ให้คุณพี่ผ่านพ้นอุปสรรคเรื่องราวต่างๆไปในทางที่ดีที่สุดนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็ พบกันใหม่ในในวันพรุ่งนี้นะคะอ้ออีกนิดนึงค่ะ ท่านใดที่จะติดตามคลิปของในวันที่ สิบหก นะคะ ย้อนไลน์แล้วก็พิมพ์ โทษทีค่ะ ย้อนใน YouTube ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่าโหราพารวยประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ จะเป็นคลิปของฮานอย ดาวเด่นก็สามารถนะวิเคราะห์เพิ่มเติมค่ะ วิเคราะห์เพิ่มเติมได้ตั้งแต่เช้ายันดึกได้เลยเช่นกันนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ